สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมที่มาติดตามช่องยามทำเกษตรใจเกษมเนี่ยส่วนหนึ่งมีการปลูกทุเรียนในพื้นที่ต่างถิ่นก็คือปลูกในภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคกลาง ท่านก็เข้ามาเพื่อศึกษาว่าชาวทุเรียน ที่ภาคตะวันออก ที่มีการปลูกทุเรียนกันมายาวนานเนี่ยเขามีเทคนิคมีวิธีการทำอย่างไร เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ จะได้ผลิดอกออกผลเหมือนกับทางตะวันออกบ้าง แต่จากประสบการณ์ในการลงแปลงแล้วจริงๆเนี่ยเราเจอว่า ความแตกต่างของต่างถิ่นกับของในถิ่น มีความแตกต่างอยู่3ปัจจัยก็คือในเรื่องของ สภาพภูมิอากาศ คุณสมบัติของดิน คุณสมบัติของน้ำ3อย่างเนี้ยมีผล ต่อการเจริญเติบโตของทุเรียนอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสไปที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเกษตรกรที่เขาปลูกทุเรียนที่นั่น แล้วเราก็เจอว่า มีความยากในเรื่องการจัดการ น้ำซึ่งมีความเป็นด่าง ดินซึ่งบางทีก็เป็นดินทราย และสภาพอากาศที่มีลมแรง แดดกล้า เดี๋ยวเราเดินเข้าสวนกับอาจารย์ลำแพน ไปฟังอาจารย์ลำแพนว่าประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนในถิ่นก็คือปลูกที่จังหวัดตราด ตั้งแต่แรกปลูกจนถึงปัจจุบันเนี้ยทุเรียนอายุประมาณ2 ปีกว่า อาจารย์ลำแพนเจอ ปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้าง และทุเรียน โตขนาดไหนละ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมพร้อมกับฟังอาจารย์ลำแพนครับ สวัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะ
อาจารย์จะเอามีดขอมาทำไมเนี่ย
ก็พอดีจะมาเก็บผักด้วยตรงนู้น ทูน เอาไปจิ้มน้ำพริก
วันนี้ไงมาสวนตัวเองบ้างหลังจากที่ไปดูสวนคนอื่นมาเยอะแยะ
<laughs> โอ้ ย ไม่ได้มานานละ นานมาก
นี่ทุเรียนของอาจารย์อายุใกล้ๆ2 ปีแล้ว เพราะว่าปลูกตอนพฤศจิกาปี
ใช่
60
ใช่ค่ะพฤศจิกา60นั้นนี่ก็จะตุลาแล้วเนาะ
ปีนี้ กันยา ตุลาแล้วจะ2 ปีแล้ว
ใช่ก็มาดูก็ โตขึ้นเยอะ แตกต่างจากปีแรกนี่ค่อนข้างเยอะมาก ทุเรียนปีแรกก็จะโตช้าเนาะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะ เอามาลงปลูกตั้งตัวได้เจอสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนอยู่ในโรงเพาะชำไง
ตั้งตัวได้
กว่ารากเขาจะเดินกว่า กิ่ง หรือยอดเขาจะแตกเนี่ยใช้เวลาในการปรับตัวอยู่อย่างน้อยก็6 เดือนแล้วค่ะ
เอาละ
เดินชมสวนกันค่ะแหมไม่ได้มานานเนาะ
อาจารย์ไปเดินชมสวนไง
ไม่ได้มานานไปชมแต่สวนคนอื่นอยู่
นั่นน่ะสิดูสวนตัวเองเนี่ย
ใช่ค่ะดูสวนตัวเองนี่โตแบบ โตขึ้นเยอะเลย
อาจารย์รู้ว่าใบดกเกินไปมันก็ไม่ดีนะเพราะว่า
ใช่แน่นอน
ต้นพุ่มมันไม่โปร่ง
อืม
มันไม่ถ่ายเทอากาศนะอาจารย์
อ่าใช่ค่ะแน่นอน
เราต้องมีการจัดการมันละ อาจารย์ดูต้นนี้ของอาจารย์ดูนี่
<laughs>
เนี่ยใช้ได้ไหมมันชะลูดนะเนี่ย
ชะรูด <laughs> มันจริงๆมันพวงมณีเนี่ยมันชะรูดมาตั้งแต่ ทรงมันตั้งแต่เล็กแล้วแหละแต่ตอนนั้นมันก็ จะโตช้ากว่าพันธุ์อื่นๆเขาเนาะเราก็เลยให้มันโต แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งมันเนี่ยอันนี้ก็พวงมณีนะคะ มันก็จะชะลูเพราะว่ากิ่งที่เราซื้อมาส่วนใหญ่ มันเป็นกิ่งข้าง มีบางสายพันธุ์ที่เราซื้อมาเป็นกิ่งกระโดง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่ก็เป็นกิ่งข้างเนาะอย่างเงี้ยเราซื้อมาเป็นกิ่งกระโดง เดี๋ยวเราก็จะ
ต้องตัดแต่งกิ่งกัน
ต้องตัดแต่งกิ่งกันใช่
พอสมควรเลยอาจารย์ เพราะว่า
จริงๆ แทบจะทุกต้นนั่นแหละ เรายังไม่เคยตัดแต่งกิ่งให้มันแบบ เป็นกิจลักษณะนะเนาะ
ใช่อาจารย์ตอนนี้เราต้องจัดการกันแล้ว
นี่ถือว่ามันก็โตใช้ได้นะต้นก็สมบูรณ์ดีพวกนี้ มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะที่เราเอามาปลูกอะค่ะ
อาจารย์บอกต้นสมบูรณ์ดีได้ไงอาจารย์ดูต้นนี้ของอาจารย์เนี่ย
ต้นนี้ตั้งแต่ปีแรกที่เราเอามามันก็เล็กอยู่แล้ว
ครับ
ต้นมันก็เล็ก คือแต่ละพันธุ์น่ะคิดว่ามันมีความสามารถในการปรับตัวได้แตกต่างกันอยู่แล้วแหละ มันอาจจะไม่ใช่แบบพันธุ์ที่แบบ โตเร็วเนาะแต่ว่ามันอาจจะ ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็ได้นะ
ครับ
อันนี้เราต้องดูกันระยะยาวอ่ะ
อาจารย์ไปโคราชนี่เขามีที่ไปกลุ่มทุเรียนโคราชปากช่องเนี่ยเขามีการคุยเรื่องปัญหาของทุเรียนปีแรกๆแชร์กันบ้างไหม
ค่ะ คุยค่ะคุยแชร์ พี่ๆเขาก็ ให้ข้อมูลว่าจริงๆแถวโน้นน่ะมันลักษณะดินกับน้ำเป็นดินด่างเนาะ
โอ้ครับ
แล้วน้ำก็ด่างเป็น pH ก็โน่น 7.5 8 8.5 เงี้ยค่ะซึ่งมันก็ พอดินด่างเนี่ยการจัดการมันก็จะเปรียบเทียบกับดินเป็นกรดมันก็จะยากกว่าเนาะ ดังนั้นก็ต้องหาวิธีการจัดการแต่ว่าก็มีบางสวนที่เขามีพันธุ์พื้นเมืองที่เขาไปปลูกสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่มันยังโตได้ แต่ปัญหาที่คุยกันมาเนี่ยส่วนใหญ่ที่ปลูกหมอนทองแล้วจะตายเยอะ ตายเยอะมากแล้วเป็นพันธุ์ที่กลุ่มที่ปากช่องเนี่ยปลูกกันค่อนข้างเยอะด้วย ก็มีพันธุ์อื่นบ้างอย่างพวงมณีชะนีมูซันคิงเนาะที่เขาไปปลูกกันค่ะ
อันนี้ ถ้าเราเทียบกับในสวนของอาจารย์เอง ที่ผ่านมานี่ไม่ตายเลยที่จังหวัดตราดนี่โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ตายนะแล้วก็ดินมันค่อนข้างจะดีกับทุเรียน
อาจจะเป็นเพราะหนึ่งดินในสวนเรามันเป็นแบบ ร่วนปนลูกรังแต่ว่าตรงเนี้ยตรงตำแหน่งเนี้ยเราไม่ได้เอาดินมาจากที่อื่นเราใช้วิธีการเอาดินของสระที่เราขุดนะคะขึ้นมา มันก็ยังถือว่าไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียนเท่าไหร่ เพราะว่าดินมันลักษณะเนื้อขาวๆเป็นเหมือนแป้งอะ เวลามันได้น้ำเยอะๆมันก็ถือว่าอุ้มน้ำอยู่นะคะ เราต้องใช้เวลาในการปรับปรุงดินพอสมควร นั้นตอนที่ปลูกก็เราก็เติมพวกอินทรีย์วัตถุลงค่ะ พวกคลุมฟางพวกใช้ใบไม้อะไรมาคลุมแล้วก็อันนี้เราก็ใช้วิธีการตัดหญ้า เห็นไหมพอตัดหญ้าเราก็รู้สึกว่าดินมันก็เริ่มดีขึ้น เราจะเห็นว่าช่วงปีแรกๆที่เราปลูกเนี่ยช่วง6 เดือนแรกเนี่ย ทุเรียนเราก็มีเหลืองนะ มีเหลืองมีร่วงพยายามปรับตัวคิดว่าต้นพยายามที่จะปรับตัวกับดินแบบนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นดินจาก ก้นสระที่เราขุดสระใหญ่ของเรานะเก็บน้ำอ่ะแล้วก็ดินขึ้นมาแล้วก็เราไม่ได้เอาหน้าดินไว้ไง ประเด็นคือเราไม่ได้เอาหน้าดินไว้ เราก็เลยแบบจริงๆเราควรจะเอาหน้าดินไว้เราก็ไม่ตอนแรกก็ไม่ได้วางแผนจะปลูกทุเรียนแปลงนี้เนาะ แต่ว่าพอมันขุดสระแล้วเอาดินมาเราปรับพื้นที่แล้วก็มันก็ปลูกทุเรียนได้เนี่ย ก็ต้องเกลี่ยดินมาเพื่อไปทำเป็นโคกปลูกขึ้นมาไม่ได้เป็นโคกที่ใหญ่มากเหมือนที่เราเห็นกันทั่วไป แต่ก็ยังถือว่ายกขึ้นมาสูงกว่าระดับพื้นมันทั่วไป
ถ้าใครตามกลับไปดูคลิป
ค่ะค่ะ
เก่าๆซึ่งในสวนเนี้ยเราจะเป็นกึ่งๆสวนทดลองนะเราจะถ่ายคลิปทุกๆ3 เดือน6เดือน
ช่วยด้วย ใช่ใช่
จะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งนะ ใบมันเหลืองมากเลย
ใบมันเหลืองค่ะ
ช่วงนั้นที่อาจารย์มาใส่ พวกน้ำหนัก
เดี๋ยวนะคะมันจะมีเราผ่านมาแล้วรู้สึกมันจะต้นที่5หรือที่6เนี่ยค่ะแถวเนี้ยที่มันเหลืองมากตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเราเอ๊ะทำไมใบมันถึงเหลือง ปรากฏว่าพี่ชายเขามาดูเขาขุดดูข้างล่างอะค่ะมดเต็มเลย มดเต็มเลยก็ให้เขาจัดการมด เขาก็ใช้น้ำหมักใช้อะไรเขามาราดมาฉีดมดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ไม่มีละ มันก็ฟื้นไปได้ละ มันก็เลยต้องเอ๊ะทำการที่เราเดินมาดูสวนเนี่ยแล้วเราเห็นว่าเอ๊ะทำไมใบมันถึงเหลืองเนี่ย เราต้องหาสาเหตุมาให้ได้นะ ไม่งั้นทุเรียนเราอาจจะตายได้อะ ใช่ไหมเพราะว่าคราวโน้นที่มาแล้วเจอเหลืองเนี่ยคือเหลืองทั้งต้นอะ
ใช่ครับ
พอเหลืองทั้งต้นแล้ว โอ้เราคิดว่ามันจะไม่รอดแล้ว ใช่ไหมฮะแล้วก็ให้เขาให้พี่ชายมาดูสาเหตุแล้วก็เขาก็จัดการมันก็ฟื้นได้ อันนี้เป็นก้านยาวนะคะ
ไหนอาจารย์ตรงกันยาว
นี่ก้านยาวสีนาค
เนี่ยเหรอโหอาจารย์มันงามมากเลยนะ
ก้านยาวก็เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะปรับตัวได้นะจะว่าไปแล้วเนาะแต่ที่เห็นเนี่ยพันธุ์ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองอย่างพันธุ์สาลิกา พันธุ์สาลิกาที่เราเดินมากันตั้งแต่แรกๆเนี่ยพุ่มใหญ่ๆเนี่ยโอ้ถือว่าปรับตัวได้ดี แรกๆมาเลยเนี่ยจะเป็นนกหยิบเนาะนกหยิบเสร็จก็มาเป็นสาลิกาแล้วก็เป็นก้านยาวสีนาคใช่ไหมคะอันนี้ก็พวงมณีมาจนถึงนี่แหละค่ะพวงมณีมาอันนี้ มันจะมีหมอนอยู่ มันจะมีหมอนเอาหมอนมาปลูกอยู่เพราะว่า ตอนแรกเราคิดว่าจำนวนหลุมมันน่าจะ เพียงพอกับพันธุ์พื้นเมืองที่เราเลือกมาปลูกนะปรากฏว่ามันได้ ต้นนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็เลยได้หมอนทองมาปลูก เราก็เลยปลูกหมอนทองลงไปโอ้นี่มีแมลงกินเยอะเลยนี่ดูดิอันนี้
แรงมันชอบต้นนี้หรือเปล่า
แม <laughs> ลงนี่ต้องมาดูตอนค่ำๆมาดูตอนค่ำๆว่า ทำไมแมลงมันถึงอันนี้ต้นนี้ค่ะเนี่ยอันนี้ต้นนี้เห็นชัดเจนเลย กินใบชัดเจนเลยเนี่ย
แต่สภาพมันก็ยังไม่เลวร้าย ถ้ามันเลวร้ายคือประมาณสัก
ก็
30% up อันนี้ยังไม่ถึง
เออ
แต่ว่าก็ถึงต้องฉีดยาแล้วอาจารย์ครับ
ก็ถือว่าเยอะนะเออใช่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ
ต้องฉีดยาแล้ว
ใช่ค่ะใช่ใช่ถ้าเราเดินดูสวนทุกวันเนี่ยเนาะชาวสวนดูสวนทุกวันเนี่ยเขาจะรู้ปัญหาวันต่อวันอยู่แล้วล่ะค่ะแล้วมันก็จะทันไง ทันเหตุการณ์อ่ะจะเจอแล้วก็ใช้วิธีการจัดการได้กำจัดได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้เดินดูสวน บ่อยๆก็ปลูกก็ทิ้งไว้เนี่ยอาจจะแก้ปัญหาไม่ทันเนาะ
โดยสรุป สำหรับทุเรียนต่างถิ่นกับทุเรียนในถิ่น เบื้องต้นนะครับ3เรื่อง ที่ มีความแตกต่างกันก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศ คุณสมบัติของดิน คุณสมบัติของน้ำ ถ้า ท่านศึกษาแล้วก็สามารถจะบริหารจัดการจนกระทั่ง มันมี คุณสมบัติเหมาะสมกับทุเรียนหรือว่าทุเรียนชอบใจทุเรียนชอบดินแบบไหนชอบน้ำแบบไหนชอบ สภาพภูมิอากาศอย่างไร ถ้าท่านสามารถจะบริหาร3อย่างนี้ เราก็เชื่อว่า ต่างถิ่น ก็จะสามารถปลูกทุเรียน ได้ผลสำเร็จเหมือนกับภาคตะวันออกเหมือนกับภาคใต้ เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องท้าทายแล้วก็เป็นเรื่อง ยากมากๆเพราะการบริหารสภาพอากาศบริหารดินบริหารน้ำ ลดและมีต้นทุน และ เป็นเทคนิคที่ แตกต่างไปจากทุเรียนในถิ่นโดยสิ้นเชิง ขอให้ทุกท่าน ลองใส่ใจศึกษาและขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนต่างถิ่น สวัสดีครับ